ผู้ชมครับพระเอกนางเอกจะมาเจอกันได้ยังไงในเมื่อบ้านเมืองของทั้งคู่ก็อยู่ห่างไกลแบบไกลโคตรๆเลยนะครับโกมินเนี่ยบ้านเมืองเขาอยู่ใกล้ทะเลอย่างที่เราเห็นส่วนธนูทองนะครับบ้านเมืองก็เต็มไปด้วยภูเขาแล้วมันห่างไกลแล้วตัวของธนูทองก็ยังเล็กอยู่เลยแล้วจะมาเจอกับโกมินได้ยังไงจะไปรู้จักกันตอนไหนคือโกมินเนี่ยก็มีความเป็นไปได้เพราะว่าเขามีของวิเศษนะมีผ้าแพรแดงเขาก็สามารถที่จะเหาะเดินทางไปได้แต่ธนูทองนี่สิดินขอเล่าอ้างอิงจากโกมินเวอร์ชั่นเดิมนะครับพระธิดาธนูทองเนี่ยเธอก็มีของวิเศษเหมือนกันแต่ว่าของวิเศษเนี่ยยังไม่ใช่ธนูนะเป็นของวิเศษที่ได้มาจากเสด็จพ่อธนูวงศ์ซึ่งก็เป็นคนที่มีวิชามากพอสมควรก็เลยให้แหวนวงนี้ชื่อว่าแหวนพิรอดนะครับแหวนพิรอดเนี่ยจะนำพาให้เขาไปเจอกับพระโอรสโกมินนะครับแหวนพิรอดนะครับเมื่อใส่ก็ปกติใช่ไหมแต่ถ้าเกิดพระธิดาธนูทองหมุนแหวนเอาหัวลงวุบแบบนี้นะเขาจะวาร์ปจะหายตัวไปที่ไหนก็ได้ตามที่ใจเขาต้องการนะครับคือตอนนี้พระธิดาธนูทองก็อยากไปเที่ยวทะเลอยากเห็นทะเลเพราะบ้านเมืองมีแต่ภูเขานะครับและที่สำคัญพอหมุนแหวนลงเนี่ยหายตัวไปได้ใช่ไหมครับคนที่ อยู่ใกล้กับคนที่สวมใส่แหวนเช่นอาจจะเป็นพี่เลี้ยงหรือใครก็ตามเมื่อแตะคนที่ใส่แหวนอยู่เนี่ยเขาก็จะหายตัวไปได้เหมือนกันคือนำพาไปได้ทั้งหมดเลยแล้วพอจะกลับมาที่เดิมนะครับแหวนหมุนหัวลงใช่ไหมก็หมุนกลับมาที่เดิมปุ๊บ เขาก็จะสามารถกลับมาสู่ที่เดิมได้นั่นเป็นเหตุให้พระธิดาธนูทองได้พบเจอกับพระโอรสโกมินโดยที่มันมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นเดี๋ยวรอติดตามว่าจะเป็นเช่นไรนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันนะครับก็คืออย่างที่ดินบอกมาตลอดเลยว่า พระธิดาธนูทองกับพระโอรสโกมินจะเป็นคนที่มีน้ำใจแล้วก็ไม่เพิกเฉยกับความอยุติธรรมที่อยู่ตรงหน้าเขาจะช่วยครับและเขาทั้งคู่ต่างก็มีความยุติธรรมกันเขาจะได้เจอกันแล้วนะครับและนอกจากนี้นะครับความวิเศษของแหวนพิรอดเนี่ยมันไม่ใช่แค่ทำให้หายตัวได้แต่ว่าผู้ที่สวมใส่แหวนพิรอดเนี่ยนะครับจะสามารถปลอดภัยจากอาวุธทุกสิ่งอย่างนะครับว่าจะเป็นดาบจะเป็นหอกจะเป็นอะไรก็ตามจะไม่สามารถทำอะไรได้นั่นจึงเป็นเหตุผลที่พระธิดาธนูทองที่ยังใส่แหวนอยู่เนี่ย ปลอดภัยจากดาบจากหอกจากอาวุธทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้นั่นเองครับคุณผู้ชมแต่ว่าเดี๋ยวรอติดตามครับเพราะว่าแหวนพิรอดเนี่ย อันนี้เป็นตัวอย่างนะแหวนของจริงไม่ใช่แบบนี้นะ แหวนพิรอดเนี่ยก็ดูจะเป็นแหวนเจ้าปัญหาเมื่อมาอยู่กับพระธิดาธนูทองที่มีความขี้เล่นซุกซนนะครับ แหวนมาอยู่เนี่ย ก็จะมีเสียงรถไฟมาอันนี้ไม่เกี่ยวกับเนื้อหาครับ เมื่อแหวนมาอยู่กับพระธิดาธนูทองเนี่ยมันก็จะมีหลายๆเหตุการณ์เกิดขึ้นและบางครั้งเสด็จพ่อธนูวงศ์นะครับก็ขอแหวนคืนเนื่องจากว่าจริงแล้วให้ไปเนี่ยก็ให้ไปเพื่อความปลอดภัยแต่เมื่อธนูทองนำไปใช้บางอย่างที่มันดูจะเอ๊ะมันไม่ใช่เพื่อความปลอดภัยแล้วมันมีเรื่องของความสนุกสนานเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเสด็จพ่อก็ขอคืนธนูทองก็ไม่อยากจะให้คืนไปเลยครับเดี๋ยวรอติดตามกันในขณะที่2พี่น้องนะครับของเมืองเมืองนี้นะก็คือพระโอรสธนูกรดเป็นพี่พระธิดาธนูทองเป็นน้องเนี่ยสองคนนี้จริงๆแล้วเขาก็มีความ เชี่ยวชาญสามารถใช้ได้ทั้งธนูและดาบนะแต่ว่าถ้าบอกว่าใครเชี่ยวชาญอะไรมากกว่ากันเนี่ยธนูทองเขาก็จะเชี่ยวชาญเรื่องของธนูมากกว่าเก่งธนูมากกว่าส่วนธนูกรดเขาก็จะเก่งดาบมากกว่าแต่จริงๆแล้วทั้งคู่ก็สามารถใช้ได้แต่ดินมองว่าธนูน่ะไม่ได้เป็นอาวุธวิเศษของธนูทองเพียงแต่ว่ามันเป็นความสามารถอย่างหนึ่งของเขานั่นเองครับคุณผู้ชมในขณะที่พี่ชายอย่างธนูกรดนะครับก็เป็นคนที่พอเจอพระรถโกมินจริงๆก็ ไม่ได้ชอบไม่ได้สนับสนุนนะก็จะเหมือนห่วงน้องสาวด้วยอ่ะก็กีดกันแต่ว่าวันหนึ่งพระรถโกมินก็จะพิสูจน์ให้พระโอรสธนูกรดเนี่ยสามารถที่จะไว้ใจและเชื่อมั่นและกลับมาสนับสนุนได้แต่ว่าคนที่จะเป็นศัตรูในภายหลังที่น่าจับตามองเนี่ยนั่นก็คือนิลจักรนั่นเองที่อยากจะได้ในตัวของพระธิดาธนูทองเรามาลุ้นและติดตามไปด้วยกันนะดินว่าเรื่องราวที่ค่ายสามเศียรเขาบรรจงสร้างมาในเวอร์ชันนี้เนี่ยมันมีความตื่นตาตื่นใจในแง่ของแบบ อาวุธวิเศษระเบิดนู่นนี่นั่นอีกหลายอย่างแล้วมันก็ยังมีจุดที่ทำให้เราเนี่ยลุ้นและติดตามนะครับฉะนั้นดินชวนดูสดไปด้วยกันนะครับทุกเช้าเสาร์อาทิตย์เวลา 8 โมงถึง 9 โมงทางหน้าจอช่อง 7 HD กด 35 และสามารถดูย้อนหลังทุกตอนได้นะครับที่ YouTube ช่องสามเศียรโดยตอนใหม่ของแต่ละสัปดาห์จะมีการลงให้ดูในคืนวันพุธและวันพฤหัสบดีและย้ำว่านี่เป็นเพียงการวิเคราะห์เจาะลึกละครเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมเรายังต้องลุ้นและติดตามไปด้วยกันนะครับถ้าคุณผู้ชมชอบการวิเคราะห์เจาะลึกละครแล้วก็ชวนดูละครไปด้วยกันติดตามนี้ได้ทาง YouTube และ TikTok ช่อง Pacharapapon กับช่วงละครพื้นบ้านละครจักรๆวงศ์ๆนะครับและขอบคุณที่มาติดตามรับชมเราพบกันคราวหน้าวันนี้สวัสดีครับ